สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดหมูทอดหมูเนาะ ผัดหมูทอดหมูที่นี่ก็พอหมูสุกแล้วป้าดาวก็จะเอาเอาไข่เนี่ยเจ้า เอาไข่อีกสามใบเนาะ ใส่ตัวเจ้า แต่ป้าดาวเอาหมูใส่กระทะเรียบร้อยแล้วเนาะ หมูนี่ป้าดาวหั่นหั่นซอยใส่กระทะเรียบร้อยแล้วเจ้า มันก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> จะไป หั่นแล้วก็เอาไปอันใส่ในจานอย่างเห็นไหมล่ะ ผัดหมูใส่ไข่ ซอยเส้นเจ้าผีเส้นผีเส้นเส้นใจเหมือนกัน ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดหนึ่งเจ้า ซอสหอยนิดหนึ่งเนาะ กะเอาเจ้าแต่ละข้างเขาทำกับข้าวมันจะเต่ากันเนาะ ผงปรุงรสเจ้านิดหนึ่งพอละ กันเดียวทำซุกแล้วถ้ามันจืดมันจางถ้าไผ่สอบเค็มก็เอาไปใส่ในจานเจ้า เพื่อคนมากินเค็มเนาะเขาใส่ในนี้เค็มเขากินมาได้เจ้าอีกอะ ทอดหมูห่อเหลืองเจ้า ทอดหมูห่อชุบ ทีนี้ก็เอาไข่ใส่เลยเจ้าตักใส่แบบนี้เลยเจ้าไม่ต้องไปตีมันเนาะ เพราะหมูมันเป็นเส้น อร่อยนะเจ้าลองทำดู ทำหลายๆแบบเจ้า เอากินกับข้าวสวยอร่อย ใส่ผงชูรสตอนนี้เลยเจ้าอืม สีมันจะได้งามเนาะ <coughs> อร่อยนะเจ้า ป้าดาวทำสองวันซ้อนแล้วเนี่ยอร่อย แต่ถ้าไผ่สอบพริกเอาพริกใส่ตัวก็ได้นะ แต่อันนี่แบบใส่เจ้า เพราะอันป้าป้าผมจะกินพริกเนาะ ทำแบบนี้อร่อยเจ้า ทอดหมูให้สุกกันเนาะ หั่นหมูชิ้นพอคำเจ้า บางน้อยหนึ่งเนาะ กินก็ข้าวสวยอร่อย ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกันดูเนาะอร่อยป้าดาวทำสองวันซ้อนละ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ